<coughs> Test เสียงคนหล่อโอเคหล่อแล้วก็สวัสดีทุกคนเช่นเดิมอยู่กับคนเดิมหน้าเดิมๆไอ้ดำมืดคนเดิมก็วันนี้ก็จะมาบอกหกตัวที่ อีโว ง่ายและสามารถนำไปใช้ได้เรื่อยๆยาวๆอาจจะมีบางตัวที่ patch หน้าตก meta แต่ก็ยังแบบก็ยังดีณปัจจุบันเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่าตัวแรกของเราเลยโหมาแต่แรกเลยไอหุ่นกระป๋องทุกคนก็คงจะไม่ต้องการขามันแบบมีอะไรที่มันแบบไม่ดี damage มันก็เป็นแสนระยะเวลาก็น้อยระยะโจมตีก็เยอะทุกอย่างมัน perfect ที่ตัวมันเองอะไม่ อีโว ก็ตี เจ็ดหมื่น อีโว แล้วก็ตีแสนสามแสนสี่ อีโว ก็ง่ายทำทุกอย่างก็ง่ายมันโคตร perfect เลยโอเคตัวต่อไปตัวที่สองเป็นทัตสึมากิครับผมทัตสึมากิทำไมถึงมันเก่งมันอาจจะดูแบบไม่ได้เวอร์วังเท่าเมทัลไนท์หรือว่าเวอร์วังเท่าตัวละครอื่นๆแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถผลักได้ระยะกว้าง cooldown น้อยโดยรวมคือถ้าสมมุติผมเล่น Infinity หรือเล่นอะไรที่แบบจริงจังต้องจริงจังหรือแบบเอาให้มันเล่นง่ายขึ้นอย่างเงี้ยผมก็จะเลือกหยิบทัตสึมากิมาเพื่อเอามาทำให้มันเล่นง่ายขึ้นอย่างตอนผมเล่น Frozen Star อย่างเงี้ยขาดทัตสึไม่ได้เลยเนี่ยทำให้เกมไวขึ้นเยอะตัวต่อไปเป็นตัวละครจาก Chainsaw Man ก็คือ อาคินก็ตัวนี้ก็คล้ายๆเมทัลไนท์คือมันเก่งแต่ว่าข้อเสียคือมันระยะสั้นระยะคือผมไม่ไม่ได้หมายถึงระยะวงนะระยะโจมตีมันสั้นมีอันกระป้อยเดียวแต่ข้อดีคือถ้าสมมติมันตี critical สามครั้งแล้วครั้งหน้ามันจะตีเป็น True Damage แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเก่งตอนตีบอสแต่มันกากตอนตีแบบพวกมอนธรรมดาแต่ก็สามารถเปิดอีกร่างหนึ่งที่เป็นร่างของจิ้งจอกได้อันนั้นก็ได้ทดแทนเหมือนกันแต่ระยะก็จะช้านั่นแหละครับตัวต่อไปเป็นตัว slow ครับผมเป็นคาตาคุรีตัวละครนี้มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าโทโดโรกิหรือไม่ได้ดีเท่าอามิเลียใช่แต่แบบว่าเรามีตัวไหนอีกที่มัน slow แบบหาได้จาก mythic ก็ไม่มีแล้วก็ต้องมีแต่คาตาคุริเฮ้ยใช่ทุกคนบอกพี่พี่โทโดไงพี่โทโดร่าง epic เอ้ยโอเคไม่เถียงไอ้เชี่ยนี่ก็เก่งเหมือนกันแต่วงมันสั้นไงเออโอเคตัวที่ห้าเป็นเจนอสตัวละครนี้อาจจะไม่ได้เก่งเท่าอิทาจิแต่ว่าข้อดีของมันคือ base damage สูง cooldown น้อยวงกว้างอิทาจิตีแรงกว่าแน่นอนแต่ว่าเจนอส base damage หรือว่าแบบพออัพตันอย่างเงี้ย base damage จะสูงกว่าแต่ว่าเรื่องการใช้อิทาจิจะดีกว่าเยอะส่วนตัวสุดท้ายก็ยังมาจากเรื่องวันพันแมนอยู่ดีก็คือลอร์ดโวลอสทุกคนอาจจะแบบมองดูว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งแต่จริงๆมันเก่งแบบเก่งที่สุดในเกมแล้วมั้งตอนเนี้ย base damage มันสูงมากรองจากไอเซนแล้วก็ อาจจะแบบถ้าเทียบกับ magic อะลองแค่ไอเซนนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับหลายตัวอาจจะ damage น้อยกว่า แต่ base damage มันสูง ระยะน้อยวงโคตรกว้าง มันพอๆกับ ดี โอ เลยแค่แบบอาจจะต้องใช้เงินเยอะกว่า แล้วก็หยุดเวลาไม่ได้เฉยๆตัวที่เก่งมากอ๋อผมลืมบอกวิธี EVO ก็ตัวแรก Meta Knight ก็ใช้ Full Power Core จากไอ ลง Infinity Alien หา Portal แล้วก็เอามาลงให้ได้มัน ถ้าลงถ้าเราแบบเป็นคนเปิด Portal เราจะได้ทีละ สอง สาม จะได้เยอะกว่าปกตินิดหน่อย ถ้าซึมก็เหมือนกัน เจนอสก็เหมือนกัน โบลอสก็เหมือนกัน ตีให้ครบแค่ ห้าพัน ตัว มันแบบมันง่าย มันง่ายมาก ส่วนอาคินก็แค่เอาเดวิสตาร์เราก็แค่เอากระสุน bullet อะไหนวะ ยกตัวอย่างก็อันนี้กระสุน bullet ให้ครบ ห้าสิบ แล้วก็ใช้ดำให้มันเทคโอเวอร์อีกห้าอีก ห้าพัน อาคินอาคิระก็ใช้ Devil Bullet ห้าสิบ แล้วก็ให้มันเทคโอเวอร์อีก ห้าพัน แค่นั้น ส่วนคาตาคุริเนี่ยใช้คัพเค้กแต่ว่าคัพเค้กนี่ใช้ถึงสองอันเลยนะ อาจจะทำยากนิดหน่อย แต่ว่าคุ้มมากที่จะใช้มัน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวไหนที่จะแบบดีเท่าคาตาคุริอาเมเรีย หรือว่าโทโดโรกิอ่ะไอ้เชี่ยเดี๋ยวแบบมีคนบอกโทโดโรกิ epic ไงพี่เดี๋ยวกูต่อยเหี้ยแต่ว่าอีโวใช้ยากใช้คัพเค้กถึงสองอัน เดี๋ยวไปเปิดให้ดูคัพเค้กใช้คัพเค้กอันเนี้ยถึงสองอัน มันใช้ star fruit เยอะใช้ถึงสามสิบแต่ว่าก็เก่งก็คงคลิปก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ เออผมจะบอกว่าช่วงถ้า ยอด sub เราถึงพัน sub เราจะมาแจกไอควีนกันนะครับผมก็คงจะมีแค่นี้แหละป๊าไป